ไม่ต้องรอพัง เปลี่ยนสี่ต้น คุ้มกว่าในระยะยาวครับเป็น จี แอล เอ ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก ครับ ลูกค้ามาเช็คสวิตช์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับเขาใช้มานานแล้วให้เช็คช่วงล่างให้หน่อย อยาก reset ช่วงล่างใหม่ เท่าที่เช็คดูก็โช้คมีการเสื่อมสภาพนิดหน่อย แต่ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนใหม่หมดเลย เกี่ยวกับโช้คเปลี่ยนสี่ต้นเลยครับ เปลี่ยนสี่ต้นก็ดีครับ ข้อดีของการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเหมือนเริ่มนับอายุการใช้งานใหม่หมดเลยครับเสื่อมสภาพพร้อมๆกันครับ การใช้งานก็จะดีกว่าเปลี่ยนทีละต้น หรือเปลี่ยนทีละคู่ smooth กว่านุ่มกว่า เราเปลี่ยนทีละต้นอ่ะมันจะแข็งมันจะย้วยข้างหนึ่ง การใช้งานมันก็ไม่ smooth ครับก็จะให้ความรู้สึกขัดใจครับไม่เหมือนกับการเปลี่ยนสี่ต้นครับไปดูของกันครับโช้คสปริงเนี่ยเขาจะแยกอะไรกันมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับตัวแกนเลยครับตัวโช้คตัวนี้ลูกปืนเบ้าโช้คครับส่วนตัวนี้ยางเบ้าโช้คครับทำให้หัวเบ้าโช้คยืดหยุ่นได้ครับตัวนี้ส่วนตัวนี้เป็นยางกันฝุ่นนะครับส่วนตัวนี้เป็นยางกันกระแทกครับเวลาโช้คยุบตัวโช้คหลังเขาจะมาเป็นชุดของเขาเลยครับส่วนไอตัวโช้คถุงลมอ่ะเขาจะมาเป็นชุดของเขาเลยเป็นต้นเป็นต้นไปเลยครับ